बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็ได้ทำวิดีโอที่สองนะครับให้กับพี่น้องได้ชม เมื่อเช้าก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องมีดปากกาหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญให้กับพี่น้องอได้ชมไปแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ ช่วง วิดีโอนี้ผมก็จะได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่สร้างในยุคประมาณสงครามโลกนะปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เอามาให้กับพี่น้องได้ชมเป็นเป็นเหรียญลงยาเนื้อทองคำกับเนื้อเงินลงยานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างออกมาอธิษฐานจิตปลูกเสกให้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับหรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับ หรือพี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าที่ไปที่มาของเหรียญสองเหรียญนี้ให้กับพี่น้องได้ชมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับ ผมได้มาจาก ตระกูล เก่าแก่ ที่อยู่อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะก็คือวัดหนองกลับหรือวัดหนองบัวที่หลวงพ่ออ๋อยเป็นศิษย์ เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมถ้ามาอยู่หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้มาช่วยหลวงพ่ออ๋อยสร้างวัด อยู่แถวบริเวณนี้นะครับค่อนข้างที่จะหลายปีนะครับสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าเป็นต้นมาเลยนะครับ และบริเวณ หนองบัวหรือหนองกลับเนี่ย แต่ก่อนก็เป็นอยู่ในเขตจังหวัดพิจิตรนะครับปัจจุบันนี้อยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะอยู่ไม่ไกลกันอันนี้จึงเป็นเหตุว่าหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านสนิทกันท่านไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำนะครับ อ่าอันนี้ก็คือได้มาจากชาวบ้านที่หนองบัวนะครับ แต่เหรียญเงินเหรียญเงินลงยาเหรียญนี้ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นตระกูลเก่าแก่ที่ อ่า หลวงพ่อเดิมท่านสนิทกับครอบครัวนี้มากนะครับและครอบครัวนี้แหละ ถือว่าเป็นคหบดีที่ได้ ได้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเยอะมากและหลวงพ่อเดิมท่านก็ เมตตามอบให้กับ ฆราวาสท่านนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้อำนาจมีอำนาจวาสนาบารมีเยอะนะครับของ นอกจากเป็นเป็นลูกศิษย์แล้วนะครับยังเป็นผู้ที่ร่ำเรียนวิชาทางด้านสมุนไพรทางด้าน วิชาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับแล้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่สุขด้วยเนี่ยสำหรับเหรียญเงินนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่เหรียญบนเป็นเหรียญเนื้อทองคำผมได้มาจากชาวบ้านที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทีนี้ เหรียญที่จัดสร้างในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้าเนี่ยนะครับ เหรียญยุคนี้ถือว่าเป็นเหรียญยุค อยู่ในยุคสงครามโลกนะบ้านเมืองกำลัง เข้าอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ ก็ เป็นการสร้างในยุคสงครามเป็นการสร้างในยุคที่บ้านเมืองกำลังต้องการความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านของประชาชนนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ ดำริพื้นเหรียญเนี่ยให้ลงยาเป็นลายธงชาตินะครับเพื่อปลุกจิตสำนึกให้ ประชาชนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเพราะสามัคคีคือพลังนะครับเมื่อประชาชน คนไทยมีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีกันแล้ว ประเทศไทยเราก็จะแล้วก็จะแข็งแกร่งนะครับ เพราะในยุคนั้นไม่ว่าฝรั่งญี่ปุ่นก็เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ถล่มกันอยู่ในเมืองไทยนี่แหละครับ นะครับก็เลยถือเป็นการ เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะยุคนี้ หลวงพ่อเดิมสร้างออกมาเยอะหลายรูปแบบนะครับ เซียนรู้จักมั่งไม่รู้จักมั่ง ส่วนมากจะจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ จะไม่ค่อยรู้จักและไม่ไม่ค่อยได้พบได้เห็นแล้วก็มีรูปแบบต่างๆมากมายเป็นเหรียญลงยานี่แหละครับ เป็นเหรียญลงยาในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าขึ้นมาเนี่ยนะครับเหรียญลงยาหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ แล้วทีนี้ เราจะตัดสินได้อย่างไรว่า หลวงพ่อท่านได้สร้างหรือไม่ได้สร้างทางวัดได้สร้างหรือไม่ได้สร้างก็มีอีกหนึ่งจุด ที่เราจะใช้เป็นจุดพิจารณา นะฮะมีอีกหนึ่งจุดที่เราจะใช้เป็นจุดพิจารณานั่นก็คือรอยจานรอยจานยันนะครับรอยจานยัน ของบรรดาลูกศิษย์ที่มาช่วยหลวงพ่อจานในยุคนั้นนะครับซึ่ง รอยจานนี้ก็จะปรากฏ ลายมือของลูกศิษย์ ของท่านเนี่ย หลากหลายลายมือ และก็ปาและก็ปรากฏบ่อยอยู่ในแหวนมั่งอยู่ในเหรียญมั่งอยู่ในตะกรุดบ้างอยู่ในผ้ายันมั่ง นะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อทองคำก่อนนะครับ เหรียญหลายขนาดนะครับมีมีหลายขนาดอันนี้เป็นถือว่าเป็นขนาดเล็กและก็ยังมีเล็กกว่านี้อีกนะนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เนื้อทองคำ ส่วนมากเนื้อทองคำนี้ก็จะต้องเป็นการสั่งสร้างพิเศษจาก คหบดีที่มีเงินในยุคโน้นนะฮะ เป็นเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็ ลงยา สีแดงเขานี่จะไม่เหมือนสีแดงทั่วๆไปสีแดงเลือดหมูนะครับสีขาวสีน้ำเงินเป็นแบบนี้นะครับ บางเหรียญนี่ก็จะรีดจนบางแค่เราพับได้เลยนะ บางบางเหรียญนั้นบางมากนะครับบางมาก แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กเท่าๆกับหัวแหวนนะเท่าๆกับหัวแหวนถ้าท่านนึกไม่ออกว่า มันใหญ่ขนาดไหนเท่าดูท่านดูเท่าๆกับเนื้ออ่าเท่าๆกับหัวแหวนนะครับ เป็นเหรียญที่มีความมีขนาดใหญ่กว่านี้เยอะก็มี ย่อมลงมาก็มี และก็ขนาดนี้ก็มีเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ นี่ จำหน้าตาและก็จำสีของยาไว้นะครับจำสีของยาจำหน้าตาจำ ลักษณะ รูปของหลวงพ่อนะครับสร้างหลากหลายขนาดนะครับ มี เนื้อเงินลงยาเนื้อทองคำลงยานะครับ บางเหรียญผมก็เห็นมีเนื้อนาคด้วยนะ ที่ผมนี่มีมีเนื้อนาคด้วยนะครับ เป็นการสั่งสร้างพิเศษจาก คนที่เขามีตังในยุคโน้นนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองคำ สภาพเก่าเก็บ นะสภาพเก่าเก็บ ถ้ามาถึงในยุคปัจจุบันนี้อายุของเหรียญก็ประมาณแปดสิบกว่าปีนะครับ ประมาณแปดสิบกว่าปี ประมาณแปดสิบสองปีแปดสิบสามปีได้นะครับ ถ้าเป็นคนท่านก็ลองคิดว่าคนอายุแปดสิบสามปีมีความคล่ำคล้าประมาณไหนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ หน้าตายังสวยผิวของยายังอยู่ครบ นะครับ นี่เนื้อทองคำ ด้านหลังนะครับ ก็จะตอก โค้ดประดิษฐ์ไว้นะฮะประดิษฐ์นี่หมายถึงคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมมาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ประมาณนี้ นะครับ และท่านก็ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหลากหลายรุ่นนะฮะหลากหลายรุ่น อ่าก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะเป็นลูกศิษย์ยุคปลายหลวงพ่อเดิม นี่เหรียญเนื้อทองคำนะครับ ธรรมชาติของเนื้อทองคำเก่าๆท่านก็ดูนะ นี่ นะครับ แล้วลายมือนี้ท่านจำให้ดีนะครับ ลายมือนี้จานอยู่ในหัวแหวน อาจารย์อยู่ที่แหวน แหวนทองคำแหวนเงินลงยาก็มีเยอะ นะฮะในตะกรุดก็มีในผ้ายันก็มี ในวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญก็เยอะนะฮะโดยเฉพาะเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าขึ้นมาลายมือนี้จะเห็นอยู่บ่อยมาก นะครับจะเห็นอยู่บ่อยมาก แม้กระทั่ง ลายมือจานใน รูปเหมือน อ่ารูปเหมือนปั๊มนะครับ ลายมือนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่ด้วยนะครับยังมีปรากฏอยู่ด้วย มีหลากหลายลายมือนะครับแต่ลายมือที่เราเห็นบ่อย เห็นบ่อยก็คือลายมือนี้ด้วยนะลายมือนี้ด้วยนะครับที่เห็นบ่อยเลยนะครับ อยู่ในวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นแหวนก็ดีไม่ว่าจะเป็นผ้ายันไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ไม่ว่าจะเป็นเหรียญท่านจำให้ดีนะครับ ต่อโคดประดิษฐ์หมายถึงว่าเหรียญนี้ จัดสร้างโดยคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรนะครับในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ นี่เหรียญนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูลายมือเปรียบเทียบนะลายมือเปรียบเทียบกับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆเหรียญนะครับแต่ให้ดูในภาพนะให้ดูในภาพ ท่านจะได้จำลายมือนี้ให้ขึ้นตานะครับ ถ้ามีลายมือนี้ อ่าก็แสดงว่าถ้ามีลายมือนี้ก็แสดงว่า อ่า เป็นเหรียญแท้เลยนะครับเป็นเหรียญแท้เลยนะ ลายมืออื่นก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้คือหนึ่งในลายมือลูกศิษย์ของท่านที่ ได้จานไว้นะครับเห็นบ่อย อ่ะผมให้ดูอีก อันนี้ก็คือลายมือ เห็นไหมครับ นี่คือลายมือเดียวกันนะ นี่คือลายมือเดียวกันนะครับ ลายมือนี้ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อำเภอตาคลีนะ ท่านส่งมาให้ผมชมนะครับ ท่านนี้ได้แต่งหนังสือหลวงพ่อเดิมด้วยนะแต่งตำรับตำราหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ นี่ท่านได้ส่งมาให้ผมชมท่านได้มาจากบ้านคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรนี่แหละนะครับนี่เห็นไหมครับลายมือนี้เลย อ่าลายมือนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญนึง อันนี้เป็นเหรียญของผมที่ได้มาจากตระกูลเก่าแก่ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเห็นไหมลายมือเดียวกันนะอันนี้ ลายมือนี้กับลายมือนี้เป็นอันเดียวกันนะครับ เนี่ย ถ้าลายมืออย่างนี้นะ เนี่ย ท่านคล้องได้สบายใจเหรียญนี้ เป็นเหรียญรูปแบบที่ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับเหรียญนี้นะครับ เห็นอยู่เหรียญเดียวนะเหรียญนี้นะครับแต่ว่าลายมือหลวงพ่อเดิมเอ่อลายมือลูกศิษย์ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมลายมือลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิม เนี่ย ลายมือเดียวกันเลยนะครับ อ่าอย่างมาดูเหรียญนี้อีกเนี่ยอันนี้ก็เป็นลายมือเดียวกันอันนี้เป็นของผู้ใหญ่ที่อยู่ อำเภอตาคลีนะเป็นผู้ ที่รวบรวมวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมไว้เยอะ เป็นผู้แต่งตำรับตำราหลวงพ่อเดิมด้วยนี่เห็นไหมครับต่อโค้ดประดิษฐ์เหมือนกันนี่ก็ลายมือเดียวกันนี้เป็นเหรียญทองคำนะเป็นเหรียญทองคำอ่าท่านดูลายมือนะ เนี่ยจำไว้นี่นี่อีกหนึ่งลายมือในลายมือเดียวกันเลยนะ นี่ลายมือเดียวกันนี่อันนี้ของผมนะครับ อ่า อันนี้ก็ของผมนี่ลายมือเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ลายมือเดียวกันหมดเลยนี่เห็นไหมครับนี่ลายมือนี้เลยนะ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่อีกหนึ่งลายมือนี้ก็ลายมือเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ จำให้ขึ้นตานะครับสำหรับเรื่องลายมือของ อของลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมที่จารอยู่ในยุคปลายนะ นะที่จารอยู่ในยุคปลายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูตัวจริงนะ อ่าดูรูปภาพจากเหรียญอื่นๆแล้วมาดูตัวจริงของเหรียญนี้ นี่เห็นไหมครับ ลายมือนี้เลยนะครับลายมือนี้เลย อันนี้เป็นแค่เพียงอีกหนึ่งลายมือเท่านั้นนะครับยังมันมีหลายมันมีหลายท่านนะครับแต่ลายมือนี้เป็นลายมือที่เราเห็นบ่อยมาก นะครับเป็นลายมือที่เราเห็นบ่อย นี่เห็นไหมครับ นี่โค้ดประดิษฐ์นะครับโค้ดประดิษฐ์ก็หมายถึงว่าคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรเป็นผู้จัดสร้างนะครับ นี่ ถ้าเจอลายมืออย่างนี้อยู่ในวัตถุมงคล ใดๆก็แล้วแต่ โดยเฉพาะ ในอินเทอร์เน็ต ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาไม่รู้ที่เขาไม่รู้นะครับ ถ้าหลังเหรียญมีลายมืออย่างนี้ ท่านเอาแขวนคอได้เลยท่านเช่ามาแขวนคอได้เลยสบายใจ ใครบอกว่าเหรียญรุ่นนั้นมีหรือไม่มีไม่ต้องไปสนใจนะครับ ท่านจะได้เหรียญ ที่เป็นของหลวงพ่อเดิมแท้ๆไว้เลยนะ นะแท้ๆไว้ได้คล้องคอเลยนะครับเหรียญนี้นะครับลายมือนี้นะ ไม่ใช่ลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ลายมือลูกศิษย์นะเห็นไหมครับ เนี่ยพยายามให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่เหรียญเนื้อทองคำ เหรียญนี้นะครับ นี่เนื้อทองคำ ทองคำนี้ก็อยู่ในประมาณประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ งดงามนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ามากๆนะ เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ามากๆ อ่าเดี๋ยวดูเหรียญ จากบ้านที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับเป็นเหรียญเงินที่มีขนาดจะใหญ่กว่าเหรียญทองคำเมื่อสักครู่นี้สักประมาณนิดนึงนะครับประมาณสักนิดนึง หน้าตาก็จะแบบเดียวกันกับเหรียญเนื้อทองคำนั่นแหละครับ นะครับ นี่ เหลี่ยมทองไว้อย่างดีมีเล็กกว่านี้อีกนะ ยังมีเล็กกว่านี้อีกนะครับ ผมจะทยอยเอามาให้ท่านได้ชมนะมีเล็กกว่านี้อีกเป็นเนื้อทองคำด้วยนะครับเป็นเนื้อเงินก็มีนะครับ เหรียญนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลายมือที่จานนั้นมองไม่ค่อยชัดนะฮะเนื่องจากว่า อยู่ในกรอบนะครับ นี่ เป็นเหรียญที่มีความกระทัดรัดเป็นเหรียญที่มีขนาดกำลังพอดีพอดีเป็นเหรียญชุดเล็กนะฮะ เป็นเหรียญชุดเล็กของหลวงพ่อนะครับ คล้องคอได้อย่างสบายใจ นะครับ หลากหลายขนาดนะครับเหรียญขนาดใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับขนาดใหญ่กว่านี้ก็มีเยอะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาที่จากตระกูลเก่าแก่ที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กเอามารีวิวให้ท่านได้ชม เหรียญทองคำ เหรียญเนื้อเงินลงยาทองคำลงยานะครับ งดงามนะครับส่งคุณค่าสำหรับ เหรียญแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ เอาวัตถุมงคล ขนาดจิ๋วนะครับขนาดเล็ก เป็นเหรียญลงยาของหลวงพ่อในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดเนี่ยนะครับเอามารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมโดยเฉพาะจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตก็คือลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญความเก่าของยาที่ลงนะครับรูปแบบของเหรียญนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราสังเกตสังเกตลายมือสังเกตโค้ดโค้ดที่ตอกว่าประดิษฐ์นั่นแหละนะครับสังเกตโค้ด ลักษณะแบบนี้แหละครับที่เราจะใช้พิจารณาในเหรียญในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าซึ่งหลากหลายรูปแบบแล้วก็บางแบบหลายแบบเลยทีเดียวหนังสือไม่รู้จักตำราไม่รู้จักนะครับ คนที่เขียนตำราไม่รู้จักก็จะรู้จักเป็นบางรุ่นบางบางบางพิมพ์เท่านั้นนะครับ ผมจึงเอา เหรียญที่ มีขนาดเล็กนะฮะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมาให้กับท่านได้ชมเพื่อเวลาท่านไปเจอในเพจเวลาเจอในเว็บไซต์หรือว่าเวลาไปเจอตามสนามพระ ที่คนเขาไม่รู้จักกันเนี่ยท่านก็จะสามารถเช่าบูชาได้โดยโดยใช้หลักการ ในการพิจารณาพวกรูปลักษณะของเหรียญนะครับโค้ดและลายมือลายมือของบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมที่จารไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดในการใช้พิจารณานะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำถ้าอยากจะรู้จักกับผมอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรและก็ทักทายเข้ามาได้เลย พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า นาทีก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.